สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเจ็ดโมงเช้าค่ะ มื้อนี้ข้อยยังบ่ทันได้ออกไปร้านค้าข้อยอยู่มื้อนี้ข้อยทำความสะอาดหน้าบ้านข้อยก่อนมันรกคัก กวาดทำความสะอาดหน้าบ้านพี่น้อง นี่ล่ะ เรือนข้อย บ้านน้อยหลังนี้สุขีสัจจัง มันรกพี่น้องก็เลยกวาดออก ทำความสะอาดหน้าบ้าน นะคะ โอ้ยมันมืดพี่น้องมันย้อนแสง เดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่งบักหมี่ข้อยจะเบิ่ง บักหมี่ข้อยดกดกพี่น้องปีนี้จะเบิ่งเอาโลด พู้นน่ะกำลังเป็นหน่วยน้อยน้อยต้นเต้นเต็มต้นอยู่พี่น้อง ดกดกบักหมี่ต้นนี้ต้นน้อยน้อยนี่พี่น้องแต่ว่ามันหั้งดก ผู้ใดอยากได้บักหมี่ไปซุปมาเอาเด้อ เรือนข้อยนี่มาเอาไปซุป กำลังพอซุปพี่น้อง นี่พวงหนึ่ง อ่อนต้นอยู่นี่ แต่ว่านี่ก็ข้างบ้านข้อยพี่น้อง อันนี้ข้างบ้าน ต้นขนุนข้างบ้าน พู้นน่ะน้อยน้อยแน่ๆนะแม่นหมดเลยพี่น้องมีแต่หน่วยมัน หน่วยบักหมี่พู้นทางปลายรอแด้พู้นก็มี ดกคัก นี่หน่วยนี้กำลังพอซุปแซ่บ กำลังซุปแซ่บๆ ทำความสะอาดหน้าบ้าน เปลี่ยนบ่พี่น้อง แต่ว่า อุ๊ เลยสิตาย ย่างตำหน้าตำหลังซุกลุกซุกล่นให้ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย อันนี้ลูกหมาน้อยสามตัว เนี่ยพี่น้อง หมาน้อยสามตัวนี้ ลูกสาวข้อยมาแต่สารคาม แม่มันไปออกลูกไว้ แม่มันเป็นหมาจรพี่น้อง หมาจรนั่นล่ะ มันไปออกลูกไว้ลูกสาวข้อยก็เลยเอามาเลือดตูนมันเอามาเลี้ยง สามตัวไอ้ลูกหมาสามตัว มันกำลังกินข้าว กินข้าวอิ่มก็สะของข้อยรกเรือนข้อยละบัดทีนี้ นี่ล่ะหน้าบ้านข้อยพี่น้อง มีต้นบักมี่ นี่ต้นบักมี่ เหมือนต้นนี่เต็มพู้นพี่น้องแม่นเบิดเด้นี่เจ้าเห็นบ่ กำลังพอซุปนี่ล่ะผู้เจ้าอยากได้มาซุปมาเอาไปซุปเด้อ บ่แพงดอก แนมแต่หมาสิไล่กัดเท่านั้นล่ะหมาข้อย มันหลายตัว สิไล่ขบหมู่เจ้าเดะ ต้นมะหมี่ โอ้ จั่งซี้นี่คือยังเป็นตานั่ง แต่เก่าแล้วรกอึ้งตึงอยู่เรือนข้อย หมาน้อย ไอ้หมาน้อย ไอ้หมาน้อย อืม โอ้ ข้อยลืมแต่ละพี่น้อง เขาว่าสิให้เจ้าเบิ่งอันหนึ่ง อยู่หลังศาลพระภูมิพี่น้อง อันมื้อเช้านี่ล่ะข้อยเห็น ตาข้อยละซ่อนเลนไปเห็นมื้อเช้านี้ พู้นอยู่ทางปลายพู้นเจ้าเห็นบ่ นั่นพี่น้อง เจ้าเห็นบ่ รังมิ้ม อ้าว รังมิ้มอยู่เทิงยอดบักยมเรือนข้อยน่ะ ข้อยก็หัวก็เห็นมื้อเช้านี้หมู่เจ้าอย่าบอกเขาเจ้าเด้อ เดี๋ยวเด็กน้อยมันสิเอาหนังสติ๊กมายิง <laughs> รังมันสิแตกมันสิไล่ตอดหมู่ข้อย มิ้มเด้อพี่น้องบ่แม่นผึ้ง มิ้มมันสิตัวน้อยกว่าผึ้งพี่น้อง ผึ้งมันตัวใหญ่ อันนี้มิ้ม อยู่เทิงยอดบักยมพู้นยอดดอแด้ดอแด้ อยู่หลังศาลพระภูมิข้อย ทำความสะอาดแล้วข้อยละแนมไปเห็น พอดี เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ นั่น นี่ เห็นบ่ รังดำดำคือมึมอยู่นั่นพี่น้อง รังมิ้มพี่น้อง เห็นบ่ข้อยซูมข้อยซูมให้เจ้าเบิ่งแล้วเดะนี่ นี่ล่ะพี่น้อง นี่ อุ่นตุนอยู่นั่น เห็นดำดำอยู่นั่น ขี้มิ้มอยู่นั่น เจ้าว่า นี่ล่ะ ต้นบักยมหน้าบ้านข้อยพี่น้อง อันนี้บักยมผู้ ดอกแดงแดงนี่บักยมผู้ ต้นนี้บักยมแม่ ซุมสิเป็นดอก ซุมสิเป็นหมากน้อยน้อยแนมบ่เห็นดอกพี่น้อง นั่น แนมบ่เห็น นี่อยู่ง่าน้อยน้อยมันนี่ทางนี้ ซุมสิเป็นหมาก ฝั่งนี้ต้นแม่ ทางนี้ต้นแม่ ทางนี้ต้นผู้ ดอกแดงแดงนี่บักยมผู้ อันนั้นก็แม่นกกคูนพี่น้อง กกคูนแล้วก็ผักติ้ว ข้อยปลูกผักติ้วไว้ต้นหนึ่งมันละต้นบักใหญ่หนึ่งบ่ทันได้หานลงอยู่ ยามสิเก็บกินก็ลำบากพี่น้องต้นมันสูง ต้องหานลงให้มันน้อยกว่านี้จักหน่อย จั่งสิเก็บกินง่าย อันนี้ก็รถอีหล่าข้อยไว้แต่ใช้งาน มีคันเดียวนี่ล่ะพี่น้อง พอได้ใช้งาน ยามไปออกงานนำเขาเจ้า ไปรำวงนำเขาเจ้า นี่เด้อ บรรยากาศรอบบ้านข้อยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ้านนอกเราเนาะ โอ้ย ย้อนแสงมืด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  พี่น้อง หน้าบ้านข้อยเด้อนี่เด้อ อันนี้ต้นลำไยค่ะ ต้นลำไยกับต้นหมากมี้อยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ผักอีหล่ำกาดำ ผักอีหลำพี่น้อง เห็นหน่วยมันบ่ นี่หน่วยมัน เป็นเด็กน้อยมันค่อยไปปีนเก็บหมากอันนี้แล้วมากินเล่นพี่น้อง เก็บหมากอีหลำ หน่วยมัน อันนี้ข้อยเอาต้นมาปลูก ต้นมาปลูกไว้ถ้าเก็บลวกกินเนาะ โอ้ย มืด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  ผักอีหลำ อีหลำตาแดง เก็บยอดมันลวกยามนั้น เด็กน้อยก็มาปีนเด้พี่น้อง ปีนเอาหมากมันไปกินเล่นนี่ล่ะหมากมัน เนี่ยหมากอีหลำ เนี่ย พากันมาปีนเล่นมาเอาหมาก ข้อยบ่แพงดอกพี่น้อง หมู่เจ้าอยากก็มาเอาโลดเด้อ ห่าเทื่อมันเป็นยอดหมู่เจ้าก็มาเก็บไปลวกโลด ข้อยบ่แพง แนมแต่หมาข้อยสิไล่ขบหมู่เจ้าเท่านั้นล่ะ หมาข้อยมันหลายตัว อันนี้ต้นบักม่วง อันนี้ต้นอิหยังน้อ ดอกมันสิออกเหลืองเหลืองดอกพี่น้อง ยามมื้อแลงอะ ดอกมันสีเหลืองเหลืองเป็นพวงใหญ่ใหญ่ ข้อยก็บ่รู้จักชื่อ พ่อน้องพลอยเพิ่นเอามาปลูก มันสิออกดอกยามแล้ง ดอกมันเหลืองเหลืองเป็นพวงใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวถ้ามันออกดอกข้อยสิถ่ายมาให้เจ้าเบิ่งเด้อ อันนี้มันบ่ทันเป็นดอก มันยังเป็นใบเขียวเขียวอยู่ นี่ล่ะ ดอกมันเป็นพวงใหญ่ใหญ่ <coughs> นี่ล่ะพี่น้อง มีหยังพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศรอบบ้านมาให้หมู่เจ้าเบิ่งซื่อซื่อ ก็บ่ทันออกไปเปิดร้านอยู่ ก็คาฝอยให้หมู่เจ้าฟังอยู่นี่ล่ะ อันนี้กอไผ่บ้าน กอไผ่บ้านพี่น้องนี่ จักบ่ หมู่เจ้ารู้จักบ่กอไผ่บ้าน นี่กอไผ่บ้านพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าปลูกไว้ จักตอก มัดข้าวมัดน้ำสานกระตงกระต่า อิหยังได้หลายแนวแล้วพี่น้อง ยามนั้นก็เสี้ยซัวหน่อมันมาต้มมาแกงแล้วพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้แต่โดนแล้วเดะ แต่สมัยปู่ย่าตายายพู้นกอไผ่ต้นนี้ อยู่ได้โดนอีหลี พ่อน้องพลอยเพิ่นสิตัดแล้วเดะพี่น้อง พ่อน้องพลอยนี่เลาว่ามันรกใบมันรกมันหล่น มันหล่นใส่หลังคาแล้วมันผุพี่น้อง เพิ่นว่าสิตัดออกข้อยละเสียดาย เพราะว่ามันอยู่นำข้อยมาหลายปีตั้งแต่ข้อยเป็นเด็กน้อยพู้นเนาะ จนข้อยเฒ่าปานนี้แล้วมันก็ยังอยู่นำข้อยอยู่ กอไผ่บ้าน ลำมันใหญ่ใหญ่ดอกพี่น้อง พู้นต้นบักใหญ่คัก เห็นบ่ นี่ล่ะอยู่เรือนข้อยนี่ล่ะ แต่ว่ามันก็ ใบมันก็รกอีหลีล่ะพี่น้อง ยามมันหล่น หลังคาเป็นสนิม นี่หลังคาโรงเก็บของข้อย มันเป็นสนิม ผุเบิด ใบมันหล่นใส่ ยามฝน คันยามแล้งไคแหน่จักหน่อยยามหนาว ลมก็พัดใบมันหนี อันนี้ต้นมะเขียบ ต้นมะเขียบพี่น้อง มะเขียบหรือน้อยหน่าล่ะพี่น้อง อันนี้ต้นมะเขียบข้างบ้านข้อย มะเขียบข้างบ้านข้อยนี่ เขียบ อันนี้ต้นไผ่ อันนี้ก็บักเขียบคือกันเด้พี่น้องนี่ นี่อันนี้บักเขียบอันพันธุ์หน่วยใหญ่ๆพันธุ์หน่วยยักษ์ๆอันที่เขาเจ้าอั่นอยู่โคราชแหมพี่น้องที่เขาเจ้าไปจอดซื้อดีดีนั่นแหมนั่นล่ะข้อยได้ต้นพันธุ์มาแต่พู้นล่ะ ได้มาหลายต้นอยู่เดะสี่ห้าต้นแต่ว่าตายเบิดเหลือต้นเดียว อันนี้ก็ต้นมะรุม มะรุม อันนี้ต้นบักหวดข่า ยามมันเป็นหน่วย หมากแดงจึ่งครึ่งอยู่พี่น้อง ยามแล้งพู้นล่ะแต่ถ้ามันเป็นหน่วยข้อยสิถ่ายมาให้พวกเจ้าเบิ่ง บ่ทันเป็นหน่วยอยู่ช่วงนี้ แล้งแล้ง มะม่วง อันนี้ต้นมะม่วงเกิดเองบ่ได้ปลูกดอกจ้า เกิดเอง สิตัดถิ้มก็เสียดายยังบ่รู้อยู่ว่ามันเป็นบักม่วงอิหยัง แต่ถ้ามันเป็นหน่วยซะก่อนจั่งสิเอามาจั่งสิจั่งสิรู้ว่ามันเป็นหมากม่วงอิหยัง มันเกิดเอง อันนี้ผักอีหล่ำ พู้นหน่วยแห้งมัน เห็นบ่พี่น้องหน่วยแห้งมัน มีทั้งหน่วยนิดหน่วยแห้ง อันนี้ต้นมะขาม มะขามอันนี้ก็เกิดเองบ่ได้ปลูกเด้พี่น้องมันเกิดเอง เก็บยอดไปใส่ต้มปูต้มปลา <coughs> โทษค่ะ <coughs> ต้นมะหมี่โอ้ยหน่วยเทิงๆพู้นก็มี บักมี่ก็ได้ พู้นเทิงปลายพู้น มีฮอดหน่วยเทิงต้นเทิงสูงสูงก็มี มีหยังดอกพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศรอบบ้านซื่อ ทำความสะอาดข้อยเห็นรังมิ้มก็เลยไปซูมให้พวกเจ้าเบิ่ง นี่ล่ะหน้าบ้านข้อยก็ได้ หน้าบ้านทำความสะอาดเรียบร้อย สะอาดแล้วพี่น้อง เอาส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ